เดือนธันวาสิ้นปีก็ต้องเอาไปอีกหนึ่งวงจริงไหม ไม่ใช่มาแค่ถุงนะ
โอ้ของใหม่มันจะแกะยากครับ ของใหม่มือหนึ่งครับ
นี
มือหนึ่งป้าย่แดงสวยครับนี่
ไว้วันนี้เรียบเรียบสวย เรียบแต่สวยนะ
เอ่อลายเกี้ยงลายเกี้ยงครับใส่นิ้วก้อยได้อยู่อ้าวพอดีเลยครับ
อ่าฮะ นี่ นี
อ๋อสวยครับใกล้ๆเลยครับ
่ เอ้ยโชว์ดีใจไหมคะพี่
ดีใจมากครับ จะให้มันสักสิบวงได้ไหม
ตอนแรกพี่คิดไหมว่าจะขายซาลาเปาอรพรรณแล้วแบบจะมีกินมีใช้มีเก็บขนาดเนี้ย
ดูมาตั้งแต่สี่ห้าปีแล้วเนาะซาลาเปาของของพี่ออยเนี่ยแหละ
อืม อือฮึ อือฮึ
ผมก็เลยมั่นใจว่ามันได้อยู่แล้ว แต่ทีนี้ผมไม่ตัดไม่ได้ตัดสินใจที่ทีไงอย่างที่ว่าไง
อ่าฮะ
แล้วพออีท่าไหนไม่รู้ตัดสินใจปุ๊บเออเราทำเลยดีกว่าเพราะว่ามันรอไม่ได้เพราะเราก็อายุเยอะแล้วเนาะ
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยอายุเยอะแล้วแล้วสถานการณ์ธุรกิจทุกวันนี้การค้าขายมันไม่เหมือนเดิม วัตถุดิบมันแพง
อ่าฮะ
ผมก็เลยว่าถ้าเอาวัตถุดิบจากอรพรรณเนี่ยดีกว่าเพราะขึ้นหรือลงเขาก็รับจบเราก็ขายเอากำไรอย่างเดียวแม้ของแพงอรพรรณเขาก็จะรับจบในตัวเขาแต่เราได้กำไรเท่าเดิม
อ่าฮะ ไอ
ใช่ไหมครับก็ประมาณนี้ผมก็เลยซาลาเปาอรพรรณเนี่ยดีที่สุดแล้วใจใช่ใจใจแล้ว
ตัดสินใจเลย
ถ้าเราทำเองมันเหมือนเราเจ็บตัวเองอะ <laughs> อะไรประมาณนี้เราเราไม่ถนัดการผลิต
<laughs> อ่าเราถนัดการขายเราก็เลยหันมาขายอย่างเดียวเลย่จ้า
อ่า การการขาย ใช ก็เลยมาถูกทางแล้วมา
ได้ทั้งทองได้ทั้งตู้แช่ได้ทั้งเงินเก็บ แล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวจะมีให้เยอะกว่านี้แน่นอน นี่ให้คุณแฟนเลยค่ะ น่ารัก
ตลอด